พี่ พี่พี่พายิงไกลลูกนี้ โอ้ยโว้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยตอมบิโดโบงอีกแล้ว
สกอร์ สกอร์
โอ้โหไปอยู่ โอ้โห แอบอีกแล้ว
นิกหมุนกล้องกลับมาตรงกลางเร็ว โอเค จะได้ตัด
โอ้โห มาเป็นน้ำมาเป็นทาง โอ้โห แล้ววันนี้คมซะด้วยดิแฮตทริกไปแล้ว
เพราะว่าลูกมันก็ ยิงไม่เข้าไม่ได้ยิงไม่เข้าไม่ได้
ข้ามหัว เอา
โอ้ เดี๋ยว
ดังปุ๊บ ดังปุ๊บเลย
โอ้โห โอ้
สามศูนย์